เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับพบกับ Big Talk Big Story วันนี้ผมอยู่กับคุณชลิตยนต์เปี่ยมสวัสดีครับคุณชลิต
ครับ สวัสดีครับคุณวิษณุ
แม่ไม่ได้เจอหน้าเจอตาพอสมควรนะคุณชลิตเนี่ย
นุ่มทอง เจอตลอดนะแหม <laughs> คุณก็
<laughs> ครับวันนี้เราก็จะมา พูดในประเด็น
ครับ
ทางการเมืองแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนจะเข้าไปสู่ประเด็นทางการเมืองนะครับซึ่งวันนี้เราตั้งหัวข้อประเด็นทางการเมืองไว้เนี่ยก็คือประเด็นเรื่องของคณะกรรมการสมานฉันท์เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับก็มีกระแสข่าวมาเหมือนกันนะในลักษณะว่า
อืม
โอ้คณะกรรมการสมานฉันท์ที่บอกว่าจะตั้งจะตั้งจะตั้งอะไรต่างๆเนี่ย
ตั้งไหม
ก็ยังตั้งอยู่นะ
อ่าตั้งไข่คือล้มล้มบ้างลุกบ้าง
ยัง ล้มบ้างลุกบ้างแต่ว่าณวันนี้ก็มีความคืบหน้าอยู่เหมือนกันฉะนั้นเราถึงมาจะได้มาวิเคราะห์กันว่าคณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ยแท้ที่จริงแล้วสามารถตั้งได้หรือไม่วันนี้เราก็ตั้งหัวไว้เลยว่า
ครับ
คณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ยนะครับยิ่งกว่า เข็นครกขึ้นภูเขาอีกยากมากเลยขณะขณะตั้งนี่ก็ยังมีความวุ่นวายอยู่
อ๋อ ใช่คุณยังต้องให้โอกาสหน่อยแหมขอมานิดนึงนะอ่า
ก็ก็ไม่ได้ว่าก็ให้โอกาสอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราก็มาไล่เรียงกันว่า
ชำแหละว่าคกหรือว่าภูเขามันสูงแค่ไหน
อ่า ว่ามันจะไปได้ขนาดไหนยังไงแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ประเด็นดังกล่าวนะครับเราก็มาอัปเดตสถานการณ์ เกี่ยวกับเรื่องทางด้านเศรษฐกิจนิดหนึ่งทางด้านการช่วยเหลือคนจนนะ
อ่า
คนจนหรือเปล่า
ไม่
ก็มาตรการโครงการ
ชนชั้นกลางทั่วๆไปนี่แหละ
ก็ทั้งคนรวยและคนจนแล้วกันอ่ะเป็นมาตรการของรัฐบาลโดยเฉพาะมาตรการ
โอเค
ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งระยะที่สองเมื่อวานนี้
อ่า
ที่ล่มล่มไม่ไม่ไม่ถือว่าล่มแต่ว่ามีบางส่วนนะโดยเฉพาะผู้ใช้บริการเครือข่าย
ไม่ถือว่าล่ม
ดี แท็ก นะบางส่วนที่เข้าไปลงทะเบียนแล้ว
อืม อืมคุณดีแท็กได้เปล่ากดมีไหมคุณได้ไหมได้สิทธิ์ไหม
ผมไม่ได้สิทธิ์นะ
ไม่ได้ใช้สิทธิ์แต่ให้คนอื่นใช้สิทธิ์แทน
ไม่ได้ใช้สิทธิ์ ก็ ทดลองอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้ใช้สิทธิ์ในตรงนี้อ่าทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้คือ เกิดเหตุขึ้นมาแล้วก็แน่นอนว่าจะมีการเยียวยากันเกิดขึ้นวันนี้นะครับทาง ดี แท็ก ก็ได้ติดต่อไปยังลูกค้าของตัวเองแล้วส่งข้อมูลไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีแพ็กเกจเสริมโทรฟรีในเครือข่ายพร้อมอินเทอร์เน็ตไม่จำกัดเป็นเวลาสามเดือนนะพร้อมทั้งมอบส่วนลดค่าเครื่องด้วยนะ
ครับ อ๋อ อืม
ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคม
อ๋อก็ยังอยู่กับดีแท็กต่อไปอีกยาว
นี่ ถ้าใครอยากอยู่กับ ดี แท็ก ไม่ย้าย
ต้องอยู่สิอย่างนี้คือต้องให้อยู่กับดีแท็กต่อ
อ่าก็ก็แล้วแต่
ไม่ต้องหนีกับดีแท็กนะ
ขณะที่รัฐบาลเองนะก็เตรียมที่จะให้สิทธิ์เหมือนกันสำหรับคนที่พลาดเมื่อวานนี้
อ่าครับ
นะโดยเฉพาะใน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 ฝ่ายที่ อยู่กับเครือข่ายดีแท็
ครับ
ก็อาจจะให้ สิทธิ์ในการที่จะ เข้าไปใช้เป็นเฟสสาม
เฟสสามเฟสสามอ่า
นายกก็บอกว่าเฟสสามหรือเฟสสี่ก็ได้นะคุณชนิด
ครับอืม
แต่ทีนี้เนี่ยแหมมันกลายเป็นว่าคนที่ผิดหวังเมื่อวานนี้โดยเฉพาะเครือข่ายดีแท็นะโชคสองชั้นเลยนะคุณชนิด
ฮะ ก็คือดีแท็ก็ได้ลดใช่ไหมแล้วก็ได้เฟสสามอีก
หนึ่ง อ่ะ ใช่ ฮะ
แหมก็ต้องให้โอกาสเขานะเพราะเขาก็เสียโอกาสในการที่จะ ได้ได้เดือนมกราคม
อ่าเขาเรียกว่าเยียวยา
อ่ะเยียวยาเยียวยา
หัวเสียหน่อยเครียด
อ่า
<laughs> อะไรต่างๆเนี่ย
หัวร้อนหัวร้อน
หัวร้อนหน่อยอ่ะ
เฟซบุ๊กไฟแลบเลย
มันก็เลยมันก็เลยจะไม่รู้สึกว่าอ่ะนะเยียวยากันไป
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็ยืนยันนะครับว่า คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับบอกว่ากระทรวงการคลังยังไม่พิจารณาเปิดโครงการคนละครึ่งในระยะสามในเร็วๆนี้นะเพราะต้องประเมินภาพรวมการใช้จ่ายซึ่งจะมีผลต่อการจัดเก็บภาษีภาครัฐในช่วงไตรมาสแรกของปีหกสี่ก่อน
ครับ อืม ครับ
นะครับ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนนะคนละครึ่งระยะระยะสองเมื่อวานนี้นะครับที่เกิดความผิดพลาดเนี่ย ทำให้ไม่ได้รับรหัสลงทะเบียนเนี่ย
อืม
บอกว่านอกจากมือถือที่จะเยียวยาแล้วในค่ายมือถือเนี่ยนะครับกระทรวงการคลังก็จะขอดูตัวเลขการลงทะเบียนในระยะสองก่อน
ครับ
จะมียอดที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือมีคุณสมบัติไม่ครบจำนวนเท่าไหร่เพื่อนำมาเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ในต้นปีหน้า
ครับ
นะครับปีใหม่ก็ที่มีความสุขก่อนเพราะว่าคนที่กดเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้ใช้นะ
อืมครับ
ก็ต้องใช้หลังปีใหม่เหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้ลงก็รอต้นปีหน้า
ครับ
นะเพื่อความชัดเจนนี่คือโครงการ
อ่า
คนละครึ่งของรัฐบาลที่มีกระแสวิจารณ์มากมายเหมือนกันนะ
ก็ ก็ไม่รู้ว่าแฟนเพจเรานี่เสียสิทธิ์หรือเปล่าเมื่อวานได้กด ดี แท็ก แล้วก็คือเสียงสะท้อนมาบอกมาได้นะว่ามีประสบการณ์อย่างไรบ้างหรือว่าต้องการให้เยียวยาอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะ
ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเหมือนกันนะครับว่า
<laughs> ครับ อืม
ประเด็นสำคัญก็คือว่า แค่เยียวยาแต่ก็อย่าไป ต่อว่ากันอีกนะมีหลายคนผมเห็นต่อว่ากันอีกเอ๊ะพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้คนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยได้สองเด้งเลย
ฮะ อ๋อไม่ไม่ไม่
ไม่นะ
ผมว่าไม่ก็อย่างแค่ ดี แท็ก นี่ก็ถือว่าเป็นการเล็กๆน้อยๆปลอบขวัญมากกว่า
อ้าว
นะเออ
มากกว่านะครับนี่คือเป็นโครงการของรัฐบาลก็ยังมีเสียงวิจารณ์เหมือนกันนะคนไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้ก็มีเหมือนกันนะคุณชลิตนะไม่ใช่เฉพาะคุณเนี่ยคนก็บอกว่าเอาก็เอาเงินกู้อ่ะ
ครับ ทำไม อ่า
เอาเงินกู้ไปใช้อ่ะ
เงินภาษีประชาชน
ก็ก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่เอามาใช้ตอนนี้คือเงินกู้นะ
ก็ถูกแล้ว ครับ
ก็กู้แล้วแต่ว่า
แต่มันตรงประสิทธิภาพไงมันก็เกิดการใช้จ่ายใช่ไหม
ก็แน่นอนแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าหลายคนที่เขาไม่ได้ใช้หรือคนที่เขาไปเข้าไปไม่ถึงเนี่ยเขาก็ถือว่าเขาเสียสิทธิ์เหมือนกันเหมือนกับไปไปไปเบียดเสียดแล้วไม่ได้อย่างเงี้ย
เออ ครับ อ่า อ๋อ
คือคือทุกคน
แต่ว่าแต่
ทุกคนก็อยากให้ทำไมไม่แจกล่ะทำไมต้องไม่แข่งอ่าทั้ง
อ๋อก็มีเขามีกลุ่มระดับต่างๆอย่างกลุ่มคนเอ่อคนระดับล่างเขาก็มีบัตรคนจนนะมาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ใช่บัตรคนจน
ครับ ครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ครบไงสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังมีสิทธิ์อยู่แต่แต่ไม่ทันตื่นไม่ทันหรือระบบระบบมือถือมีปัญหาระบบเน็ตมีปัญหาอะไรต่างๆอันนี้เขาก็รู้สึกว่าเขา
นะอ่า ครับ อืม ฮะ ครับ
เขาไม่ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องก็ต้องมี
โอเค
ข้อวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอยู่พอสมควรว่ามาตรการนี้อย่าไปใช้มากจนเกินไปเหมือนกันเพราะว่านี่คือเป็นเงินที่กู้มา
อ่า
นะครับแล้วก็เดี๋ยวมัน
พึงระลึกเลยว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องหยุด
อ่า มันก็ต้องใช้ต้องหยุดด้วย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเสพติด
นี่นี่กลายเป็นว่า
อืม
พอสองมาเดี๋ยวสามเดี๋ยวสี่ไปถึงสี่แล้วนะคุณจริต
อ่าครับ
พูดไปข้างหน้าเลยว่าจะเอาถึงสี่
อ่ะแต่ว่ามันทีละเดือนทีละเดือนอ่ะเดือนสองเดือนสามเดือนนิดหน่อยไม่เป็นไร
อ่ะ อ่ะ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับแต่อย่าอย่าให้มันต่อเนื่องนะครับต้องรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ้างพอสมควรนะครับนี่คือมาตรการที่เป็นนโยบายของรัฐบาลซึ่ง
ครับ ครับ
พลเอกประยุทธ์เองก็มีความภูมิใจเป็นนักหนานะครับโครงการนี้
อ่า
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็พูดเสียงดังฟังชัด
ก็คิดเองคิดเองอ่าคิดเอง
คิดเอง โอเคนะครับอ่ะนั่นท่านคิดได้เรื่องนี้ อ่ะต่อไปนี้นะครับในส่วนที่เกี่ยวกับการเมืองที่เราจะมาพูดกันนะก็คือว่าเรื่องสมานฉันท์
อ่า อืม
นะครับยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาแค่เริ่มก็ปวดแล้วมันจริงไหมคุณชัยฤทธิ์ ถ้าคุณติดตามดูเนี่ยมันป่วนจริงไม่จริง
จริงมากผมว่า ก็ต้องให้เวลานะคืออาจจะช้าจริงอยู่ละคืออย่าลืมว่าเรื่องนี้มีการเสนอ
ครับ
ในที่ประชุมสภาเมื่อกลางเดือนตุลาคม
ครับ อืม
นะหลังจากเกิดปัญหาเรื่องม็อบราษฎรนะชุมนุมกันคุณจุรินทร์เป็นคนเสนอหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ไม่นานก็คุณชวนก็รับลูก
ครับ ครับ
นะ จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยมันเกือบสองเดือนกว่าแล้ว
อืม
ตอนแรกบอกจะตั้งได้ตั้งไม่ได้
ครับ
คือการตั้งไม่ได้เนี่ยก็เข้าใจได้เพราะว่ากลุ่มกลุ่มฝ่ายค้านก็ดีกลุ่มราษฎรเนี่ยเขาไม่มาเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นการต่ออายุรัฐบาล
ครับ อืม
ขณะที่รัฐบาลช่วงแรกก็เหมือนจะจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเพราะกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเขาเสนอให้พลเอกประยุทธ์ลาออก
อืม
ไม่เข้าดีกว่า
ครับ
ก็ท้ายเรียกว่าค้างกันอยู่อย่างเงี้ยแต่วันนี้ผมก็คิดว่ามันมีสัญญาณที่ที่ดีที่ดีนะผมไม่รู้นะผมประเมินว่ามีสัญญาณที่ดีเนื่องจากว่า
ครับ ครับ
วันนี้ข่าวล่าสุดเนี่ยคือเมื่อวันก่อนนะก็รัฐบาลบอกจะส่ง แลมโบ้อีสานมาแล้วก็คุณธนากรที่เป็นเคยเป็นอดีตโฆษกของพรรคพลังประชารัฐ
ครับ ครับ
นะคือหน่วยบู๊เรียกว่าหน่วยบู๊ทั้งหลายเนี่ยมาอยู่ในกรรมการสมานฉันท์ในส่วนของรัฐบาลสองคนเขาก็มองว่าเอ๊ะถ้ามาแล้วเนี่ยมันจะทำให้มันมันไม่สมานฉันท์แล้วมีแต่ทะเลาะกันแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวแรงแรงข่าวจาก
อืม ครับ ครับ
ทำเนียบรัฐบาลก็บอกว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะเปลี่ยนชื่อแล้ว
ครับ
เขาจะส่งคุณนิโรธนะครับพินโยนิเออเดี๋ยวเออคุณนิโรธ นะครับเออคนแรกนะครับพลเอกชัยชาญช้างมงคล
ครับ
นะรัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและ
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ทำเรื่องสมานฉันท์ของกองทัพอยู่
อ่าใช่
ของคสช
ครับและอีกท่านหนึ่งก็คือคุณเทิดพงษ์ชัยนันท์เป็นอ่าสสบัญชีรายชื่ออดีตสสหลายสมัยนะเป็นส
ฮะ อืม ก็เป็นอาวุโสอ่า
ส หลายสมัยของพรรคประชาธิปัตย์ คือถ้าสัญญาณอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันยังพอเห็น
คือ คือคือคืออย่างนี้คุณชลิตคือว่า
ฮะ
สัดส่วนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
คณะกรรมการชุดนี้สมานฉันท์เนี่ยนะครับ เอ่อมันมียี่สิบเอ็ดคน
ครับ
นะครับทีนี้ที่เป็นข่าวเนี่ยตัวแทนจากภาครัฐบาลเนี่ยสองคนคุณชลิต
ฮะ
ตัวแทนจากพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยสองคนพรรคร่วมนะสสฝ่ายรัฐบาลเนี่ยสองคน
ครับ อืม อืม
ก็มีการคุยกันแล้วคือให้พรรคอันดับหนึ่งอันดับสอง นะครับก็คือพรรคอันดับหนึ่งคือ พรรคพลังประชารัฐ
ครับ
อันนี้เขาส่งคุณ
คุณวิรัตรัตนเศรษฐ์
นินิโรธนิโรธนิโรธสุนทรเลขา
นิโรธสุนทรเลขาอืม
อ่าอันเนี้ยมาเป็นตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
อ่า พรรคที่สองพรรคอันดับสองของฝ่ายรัฐบาลนะ
ภูมิใจไทย
ก็คือภูมิใจไทยส่งคุณสรอัตกลิ่นประทุมนะสองคนนี้เนี่ยแหมชื่อก็ทางคนทั่วไปก็มองได้อย่างคุณนิโรธอย่างเงี้ยเราเห็นตัวในสภาอะไรต่างๆก็
อ่า กลิ่นประทุมอ่า ครับ ครับ
มีส่วนใหญ่ก็ทำหน้าที่ในการลุกขึ้นประท้วงจะเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ
ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มในเรื่องของการที่จะสร้างสมานฉันท์อะไรต่างๆเขาก็
เอ๊ะเขาก็เป็นประธานกรรมาธิการอะไรป่ะคุณคุณว่าเป็น
ยังไม่แน่ไม่แน่ใจตรงนี้แต่ว่าแต่ว่าบทบาทของเขาก็คือทำหน้าที่ในการบล็อกฝ่ายค้านในที่ประชุมสภา
เออ ครับ อ่า ครับ
นะ คุณนิโรธเนี่ยนะครับสสนครสวรรค์นะครับ นี่คือสัดส่วนของตัวแทนของ
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลสสพรรคร่วมรัฐบาลขณะเดียวกันก็ยังมีตัวแทนจากรัฐบาลสองคน
พรรค ครับ ครับต่างหากอีกสองคน
นะ ตัวแทนต่างหากสองคนปรากฏว่าตัวแทนฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
อ่า อ่า
พรรคพลังประชารัฐชิงเกม
อ่า
บอกว่าเสนอไปเลยสองคนเสนอให้บิ๊กป้อมเนี่ยมีข่าวว่าอย่างนี้นะ
ครับ ตอนแรก
อ่าตอนแรกเนี่ย
อ่า
เสนอให้บิ๊กป้อมไปเลยนะเอาเนี่ยเอาคนที่ มีไม่จำเป็นต้อง เป็นมีเป็นรัฐมนตรีหรอก
อืม
ตัวแทนรัฐบาลเนี่ยเอาคุณสุพรอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานเนี่ย
ครับ อ่า แลมโบ้ที่เป็นหน่วยปาชาดะนะอ่า
แล้ว เนี่ย เป็น
ครับ กรรมการสมานฉันท์ในส่วนรัฐบาล
เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีอยู่ขณะนี้ไปหนึ่งชื่อ
ครับ อืม
ส่วนคนที่สองก็คือเอาคุณธนกร
อ่าวังบุญคงชนะ
เอาอ่าวังบุญชนะ
อ่า
วังบุญคนจะคนคงชนะเออแม่พูดแล้วมันมันลิ้นรัวเลย
คงชนะ
ซึ่งเป็น ผู้ช่วยเลขานุ
ครับ
ไปเป็นเป็น เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เคยเป็นอดีตโฆษกพรรคพลังประชารัฐนะอ่า
อ่าเคยเป็นนะก็ แล้วก็ มาอีกคนหนึ่งนะครับส่งเข้ามาเป็นสองในนามสัดส่วนของรัฐบาลพอสองคนนี้ชื่อโผล่มาเนี่ยเรียบร้อยเลยฮะ
อืม สอง โอ้โหวงแตก
วงแตกหมดเลยทุกอย่าง
วงแตกว่ามันจะสมานฉันท์กันได้อย่างไร
ใช่ทีนี้ร้อนถึงคุณชวนฝ่ายประชาธิปัตย์มองว่าเอ๊ะของเขา
ครับ
ในระบบสสพรรครัฐบาลก็ไม่ได้เข้า
ครับ
ไม่มีเข้าในรัฐบาลก็น่าจะขอโควต้ามาสักคนหนึ่ง
อ่า
นะมันน่าจะได้ แล้วก็คุณชวนก็อาจจะต้องต่อสายกับคุณ ประยุทธ์นายกรัฐมนตรีนะเพื่อให้ส่งคนที่พอมีศักยภาพมาหน่อยเพราะถ้าส่งคุณแรมโบ้คุณธนากรซึ่งปะชาดะทุกวัน
ครับ อืม อืม อ่า
ปกป้องแต่ลุงตู่ด่าไปตรงกันข้ามทุกวัน
ครับ
มันก็อาจจะไม่สมานฉันท์จริง
ไม่ไม่สมานฉันท์แน่นอน
อาจจะไปป่วนในนั้นด้วยคุณชลิต
<laughs> คือตอนแรกผมคือผมก็มองอย่างนี้นะว่า
ฮะ
ตอนแรกที่เขาเกมเขาจะส่งสองคนนี้นะคือหน่วยไฟเนี่ยหน่วยไฟเนี่ยฝั่งหน่วยหัวร้อนเนี่ย
ครับ ครับ
คือเพื่อทำให้เห็นว่ากระบวนการสมานฉันท์เนี่ยมันไม่ work ละ
มันไม่จำเป็น
เออไม่จำเป็นไม่ต้องไปทำมันหรอกคือเหมือนล้มเกม
อ่า ครับ ครับ
ล้มเกมเพราะอะไรทำไมต้องล้มเกมเพราะ รัฐบาลมองว่า รัฐบาลกำลังได้เปรียบจากเรื่องของม็อบนะเหมือนกับตอนนี้รัฐบาลชิงเกมได้แล้วม็อบนี่กำลังแผ่วอยู่ม็อบราษฎรแผ่วเนื่องจากว่าชุมนุมแล้วเนี่ยคนก็ไม่มานะแล้วก็ข้อเสนอก็สุดโต่ง
อ่า ครับ อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องมีสมานฉันท์เพราะว่ากลัวว่าถ้าคณะกรรมการสมานฉันท์มาประชุมเนี่ยอย่าลืมว่าเขาก็ต้องพิจารณาข้อเรียกร้องของ คณะราษฎร
ครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีพลเอกประยุทธ์ลาออก
อ่า
ใช่ไหมแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
ครับ
ซึ่งแก้รัฐธรรมนูญนี่ก็เดินหน้าไปแล้ว
อืม
ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันยาวๆแต่ว่าเขากังวลว่าพลเอกประยุทธ์ลาเนี่ยข้อเสนอเนี่ยถ้าเอามาคุยในเวทีสมานฉันท์เนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะกลายเป็นว่าแหมพลเอกประยุทธ์กำลังไปได้ดีนะโครงการนู่นนี่นั่นกำลังเดินหน้าได้ดี
ก็คืออยากจะตัดเลยไม่
ตัดไปเลย
ไม่อยากให้มา
ก็เอาส่งคนอย่างเงี้ยให้มันเห็นว่าถ้าใครอยากจะมาร่วมก็ไม่อยากมาร่วมมาคุยด้วยไม่ให้ราคา
ครับ อืม
ไม่ให้ราคาเพื่อตัดไปเลย
คือเกมนี้นะคือ
อ่า
มันกรรมการสมานฉันท์เนี่ยคือมันผิดจังหวะคือมันมันมาจะตั้งไม่ตั้งก็คือมันอาจจะมาในช่วงที่ม็อบกำลังดาวลงนิดหนึ่งคือสถานการณ์ทางการเมืองมันไม่ร้อนไม่ร้อนเนี่ยแรงบีบในการตั้ง
ครับ อ่า
คณะกรรมการมันเลยน้อยไปหน่อยคือตอนแรกอะมันสถานการณ์มันร้อนไงคุณจริต
อ่า ครับ
คนก็พยายามที่จะหาทางออกให้ได้
อืม
ก็เลยมีแนวคิดกันอยู่ว่าจะต้องตั้งกรรมการสมานฉันท์คุณชวนก็ไปคุยกับอดีตนายกอะไรต่างๆมาเพื่อระดมมีทั้งแก้ระยะสั้นและระยะยาวแต่ปรากฏว่าพอสถานการณ์อย่างนี้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยมองว่า
ครับ อืม
ตอนนี้ม็อบหมดแรงแล้วหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วไม่ต้องไปเล่นเกมตามทุกอย่างไม่ต้องไปสนใจ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ได้คนที่ได้คะแนนเสียงก็กลับเป็นพรรคประชาธิปัตย์ต้องเป็นคุณชวน
อ่า คืออันนี้สำคัญมาก
นี่นี่คือคิดเล็กคิดน้อยไง
อ่าอ่าอ่าครับคือผมก็มองอีกอย่างหนึ่งนะว่าอย่างตอนเนี้ยพรรคฝ่ายค้านเองเนี่ย
ฮะ ครับ
เขาพรรคเพื่อไทยเนี่ยยืนกรานตั้งแต่แรกเลยว่าไม่ส่งไม่ส่งไม่ส่ง
ครับ
พรรคร่วมอื่นๆของฝ่ายค้านก็บอกไม่ส่งไม่ส่งเพราะส่งมาแล้วเนี่ยจะเป็นเกมเหมือนต่ออายุให้รัฐบาล
ไม่ส่งฮะ ครับ
นะฝ่ายค้านก็มองมุมเนี่ยคือให้กรรมการสมานฉันท์มันเดินไม่ได้
ครับ
นะเพราะว่าดูแล้วเสียงข้างมากในองค์ประกอบที่บอกเจ็ดฝ่ายยี่สิบเอ็ดคนยี่สิบสองคนเนี่ยรัฐบาลครองเสียงส่วนใหญ่
ครับ
ไม่ส่งแต่วันนี้ เหมือนจับสัญญาได้นะว่าเออฝ่ายค้านคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์บอกเหมือนเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนใจอาจจะคุณชวนก็บอกเดี๋ยวจะมาคุยก่อนอยากจะให้ฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยมาร่วม คุณสมพงษ์บอกว่าเอ้ยไม่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะดูคุยกันที่ยี่สิบสองธันวาคมอาจจะเข้าร่วมคือถ้าเข้าร่วมถ้ามีสัญญาณที่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยเข้าร่วมผมอาจจะมองก็อาจจะมองอีกแบบนะว่าฝ่ายค้านอาจจะเหมือนกับเออเหมือนกับอยู่กับมุมเดียวกับม็อบอะนะคือถ้าเข้าร่วมเนี่ยก็จะใช้เวทีเนี้ยไปกดดันข้อเรียกร้องต่อ
ครับ ครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ส่วนเมื่อกี้ที่คุณวิษณุพูดว่า เรื่องการช่วงชิงทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าพลังประชารัฐเองกับประชาธิปัตย์เองเนี่ย
ครับ
ก็มีแต้มต่อเหมือนกันนะในพื้นที่เลือกตั้งหรือการหาเสียงกันในภาคใต้ในภาคอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือถ้ากรรมการสมานฉันท์เดินได้
ครับ
คนที่จะได้เครดิตเรื่องนี้ถ้าในทางการเมืองก็มองว่าพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าคุณจุรินทร์เป็นคนเสนอแล้วคนที่รับลูกโอเคว่าประธานชวน
ใช่ครับ ครับ คือเป็นฝ่ายริเริ่ม
อ่าเป็นฝ่ายเริ่มเป็นตั้งไข่ได้งั้นต้องทำให้มันตั้งไข่ไม่ได้
ครับ อ่า
เพราะถ้าตั้งไข่ได้ประชาธิปัตย์ว่าเห็นไหมแกรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นคนกลางที่ทำให้เดินหน้าได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมเป็นคนบรรจุในนโยบายและคนผลักดันสมานฉันท์ประชาธิปัตย์ก็เป็นคน
ถ้าสำเร็จเนี่ยประชาธิปัตย์ก็อาจจะฟื้นคืนชีพ
เป็นคืนชีพ
<laughs> จะฟื้นน่ะมันอาจจะฟื้นได้แต่ว่า
เป็น
นี้ทางพรรค พลังประชารัฐก็มองเห็นเกมก็เลยส่งคนที่แบบเอาให้เอาให้อ่าฝ่ายค้านไม่เข้าก็ส่งคนแบบนี้มาอีกคือเหมือนจากให้ล้มเลยแต่ว่า
อ่า ครับ
เอาละอันนี้ก็คือว่าอันนี้คือผ่านทางพลังประชารัฐนะแต่ว่าดูมาแบบนี้คือลุงตู่เองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเล่นด้วยเท่าไหร่
อืม
นะครับเพราะว่านายกเองเนี่ยนะครับกับคุณชวนเนี่ยก็อาจจะสื่อสารกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งคนไปอย่างที่คุณชนิดบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าให้โควต้าประชาธิปัตย์หนึ่งที่ นะก็คือเป็นคุณเทิดพงษ์ชัยนันท์
อ่า
ให้ประชาธิปัตย์มา
คือเดิม เดิมมีข่าวว่าก็เอาคุณจุรินทร์ใช่ไหมคุณจุรินทร์จะมา
อ่าก็ก็คุณจุลินไม่มาแล้วล่ะดูอย่างเงี้ยก็คือว่าเอาเอาเอาคุณเทิดพงษ์มา
อ่าไม่มาแล้วอ่าคุณเทิดพงษ์ อ่า
แล้วก็ทางพลังประชารัฐเองก็ เอาคุณ พลเอกชัยชาญช้างมงคลมานะครับคือนายกส่งให้เป็นการให้กรรมาธิการชุดนี้เดินหน้าต่อไปแต่ว่ากรรมการชุดนี้แน่นอนว่าฝ่ายค้านที่คุณชัยฤทธิ์เนี่ยบอกว่าอาจจะยังลังเลลังเลยี่สิบสองอาจจะทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องไปดูกันตรงนั้นว่าเป็นยังไงแต่ว่าถ้าดูแนวโน้มณวันนี้นะ ผมยังเชื่อว่าฝ่ายค้านจะไม่เข้าร่วมนะครับ
ถ้าเข้าร่วมก็ตระบัดสัตว์เหมือนกัน <laughs> ใช่ไหม
มันมันมันดูแล้ว ทิศทางเนี่ยคือฝ่ายค้านเนี่ยเขาวาง
มัน
step แล้วแหละว่าหลังจากหลังจากปีใหม่ไปเนี่ยเขาเกิดเกมรุกอยู่แล้วหนึ่งอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อ่า ครับ ครับ
อภิปรายไม่ไว้วางใจยังไงก็ต้องทราบแน่นอนว่าเพราะว่าสภาจะปิดหลังมีกุมภาพันธ์
ก็ อาจะเปิดเดือนกุมภาพันธ์จะยื่นญัตติเห็นว่าจะมีผล
ฉะนั้นเนี่ย อาจจะปิด อ่าจากนั้นก็ต้องยื่นญัตติก่อน
อ่า
นะครับจากนั้นก็มีแล้วก็ปรากฏกับที่ม็อบช่วงนี้ก็พัก
ครับ
แม้ว่าม็อบดูท่าทีจะเกิดความขัดแย้งกันทั้งเรื่องกาดทั้งเรื่องกลุ่มธรรมศาสตร์และการเมืองกับกลุ่มฟรียูธนะ
อืม ครับ ฮะ
ปลดแอกจะดูเหมือนจะไปคนละทางกัน
ครับ อ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ่า
คุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวก็ระหว่างนี้ก็อาจจะไปคุยกันมาก่อนเพราะว่าระหว่างนี้จะไม่มีกิจกรรมที่มีลักษณะการชุมนุมใหญ่
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างต้องยกยอดไว้ปีหน้าหมดเลย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการเมืองอย่างนี้ไปก็ต้องปีหน้านะคุณชัยฤทธิ์แต่ว่าไอ้คณะกรรมการ
ครับ
ที่จะเดินไปข้างหน้าเนี่ย ก็ต้องให้เกิดความชัดเจนเหมือนกันเพราะว่าถ้าดูตัวตามนี้ผมก็ยังเห็นว่า มันยังยากอยู่เหมือนกันนะคุณชัยฤทธิ์นะ
คือผมก็มองผมก็มองแบบว่าคิดว่ายังไงเขาต้องตั้งให้ได้อะคือถึงแม้จะไม่ครบองค์ประกอบ
ครับ อืม
องค์ประกอบอย่างที่บอกมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน เจ็ด กลุ่ม
ครับ
ทวนกันอีกทีนะครับ
ครับ
ผู้แทนรัฐบาล สอง คน ผู้แทนจากสสฝ่ายรัฐบาล สอง คน สสฝ่ายค้าน สอง คน สว สอง คน ผู้แทนฝ่ายชุมนุม สอง คน ซึ่งไม่ร่วมแน่นะผู้แทนฝ่ายที่มีความเห็นเป็นอย่างอื่น สอง คน
ครับ
แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิ เก้า คน ซึ่งมาจากที่ประชุมอธิการบดี สาม คน แล้วก็ที่ประชุมกรรมการอธิอธิบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลหนึ่งคน แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีประสบการณ์ด้านการปรองดองสมานฉันท์คือถ้าฝ่ายการเมืองเนี่ยถึงแม้ฝ่ายค้านไม่ร่วม ผู้ชุมนุมไม่ร่วมผมว่าเขาต้องเดิน
ฝ่ายค้านมีสองคนนะครับผู้ชุมนุมสองคน
สองคน สองคนก็เป็นสี่ใช่ไหมก็พูดถึงว่าจริงๆแล้วที่เหลือเนี่ยก็เสียงของรัฐบาลเป็นส่วนใหญ่
สี่
นะซึ่งผมคิดว่าเขายังไงเขาก็ต้องตั้งถึงไม่มาร่วมก็ต้องตั้งแต่ก็อาจจะตั้งในส่วนของแบบคนนอกให้มันดูเป็นกลางหน่อยคือถ้าไม่ตั้งก็เสียคือเสียทั้งในทางคือเออล่มแล้วรัฐสภาก็เสียหน้าคุณชวนก็เสียหน้า
ครับ มันล่มไหมมันล่ม ก็ต้องเดินก็ต้องก็ต้องเดินหน้าอย่างเต็มที่
คือตั้งยังไงก็ตั้งไปก่อน
อ่า
ตั้งไปก่อนคือตั้งแล้วทำงานได้ไม่ได้ก็ตั้งไปก่อน <laughs> เพื่อให้รู้ว่ามันตั้งแล้วใช่ไหมแล้วก็ตั้งแล้วก็อาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้รับการยอมรับแต่ว่าถ้าตั้งแล้วเนี่ยก็ต้องค่อยๆแสวงหาคือต้องหาระบบระเบียบวิธีการ
ครับ อืม แต่ว่าครั้งนี้มันมันเป็นทางเป็นเขาเรียกว่าเป็นครั้งสุดท้ายของท่านชวนเหมือนกันนะคุณชลิตเป็นเดิมพันเหมือนกันนะ
ต้องฝากผลงานนี้
ต้องฝากผลงานคือ
อ่า
เอ่อคุณชวนเนี่ยนะ
ครับ
เป็นอดีตนายกสองสองครั้ง นะสองสมัย
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นผู้แทนมาทุกครั้ง นะแล้วก็แหมครั้งนี้มาเป็นประธานรัฐสภาก็อยากจะ ฝาก
ครับ
อะไรไว้สำหรับ ทิ้งท้ายไว้หน่อยสำหรับประเทศไทยนะโดยการสร้างสมานฉันท์ลงทุนไปคุยกับอดีตนายกต่างๆนะมามากมาย
อ่า ครับ อืม
แล้วท้ายที่สุดแล้ว ถ้ามันล่มขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่า ชื่อเสียงอะไรก็ดีเนี่ยนะสิ่งที่ทำมาเนี่ย มันก็เลยอาจจะทำให้
อืม
ดูเป็นหนึ่งว่าเป็นความล้มเหลวอะคุณชลิต
อ่าครับ
อย่างนั้นเดิมพันครั้งนี้มันอยู่ในหัวใจ ของคุณชวนเหมือนกันนะเราจะสังเกตเห็น
<laughs> คือลงทุนลงแรงมากอืม
เราจะสังเกตเห็นว่า พรรคประชาธิปัตย์มุ่งมั่นกับคณะกรรมการชุดนี้มาก
อ่า คุณชวนถึงขั้นโทรไปหาองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์นะคุณคุณธานินทร์ไกรวิเชียรนะคือ
ครับ ครับ
ลงทุนด้วยตัวเองซึ่งทั้งสองท่านก็บอกไม่สะดวกที่จะมาอะไรอย่างนี้ไม่บทบาทอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ อืม
คือคนก็เลยคิดว่ายังไงเสียต้องพยายามสร้างกลไกให้มันเดินหน้าให้ได้
ครับ
นะก็ก็รู้สึกอย่างนั้นนะแล้วก็ถ้าเดินหน้าไม่ได้ก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อนแล้วค่อยไปสร้างผลงานให้มันได้รับการยอมรับอาจจะดึงผู้มีบารมีบางคนสองคน
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวจะมีคุณอภิสิทธิ์ก็ดีพลเอกชวลิตก็ดี
ครับ
นะหรือระหว่างนี้อาจจะปฏิเสธไปก็ได้นะแล้วก็มาดูว่าถ้าตั้งมาแล้วเนี่ยข้อเสนอต่างๆอย่างเช่นเรื่อง การข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะเพราะซึ่งผมเห็นว่ามันเป็นหัวใจสำคัญ
ครับ คือคือคือมันสามารถหาเวทีได้ในการที่จะมาพูดคุย
อ่า อาจจะให้เวทีเนี้ยมาคุยนะจะตั้งเป็นจัดสัมมนาหรือคุยว่าดีไม่ดีหรือเรื่องไหนที่ควรจะถกเถียงกัน
ครับนะ คือทางฝ่ายค้านเนี่ยประเด็นหนึ่งที่ที่ผมฟังคุณสมพงษ์แถลงนะก็บอกว่า
ครับ
ก็เข้าไปก็เป็นเสียงส่วนน้อยทุกอย่างก็แพ้อยู่ดีไม่ว่าจะโหวตหรือจะทำอะไรก็ตามแต่ว่าคุณชวนก็พยายามอธิบายว่าเวทีนี้ไม่ใช่เวทีที่จะต้องเอาชนะกันหรืออะไรยังไงเพียงแต่ไปกำหนดประเด็นเอาความคิดเห็นต่างๆมากกว่าที่จะนำไปเสนอนะครับทั้งหมดนี้ก็ต้องติดตามนะครับว่า
อืม ครับ ครับ อ่า อืม
ท้ายสุดแล้วคณะกรรมการสมานฉันท์นะครับจะเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่ไม่ใช่ว่าณเวลานี้ม็อบไม่มีการเมืองอยู่มามั่วอยู่กับเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ <laughs> ประเทศเรายังเดินไปข้างหน้ายังไม่ได้ความคุกรุ่นยังมีอยู่อีกมากมาย
อืม ครับ
ฉะนั้นปีหน้าทุกคนเนี่ยตอนนี้ก็คือใจจดใจจ่อไปรอปีหน้ากันหมดแล้วนะครับฉะนั้นเราก็ต้องติดตามนะครับนะว่า
ครับ
สถานการณ์ทางการเมืองนะครับคณะกรรมการสมานฉันท์ จะมีบทบาทจะตั้งได้ไม่ได้จะ
อืม
ทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็ต้องติดตามกันต่อไปปีหน้าก็คงจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนปีนี้ก็
ครับ เอาเอา
ผมว่าวันสองวันนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนนะว่า
เอารอปีหน้าเลยเหรอเนี่ยแต่จะใกล้สิ้นปีแล้วนะ
ใกล้สิ้นปีก็น่าจะชัดเจนขึ้นว่า
<laughs> หรือว่าตั้งข้ามปีเลย
ว่าใครเป็นใคร
อ่าครับ
ก็คงจะคุณชวนเองก็อยากจะทำให้เสร็จก่อนปีใหม่อ่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้า
ผมว่าสัปดาห์หน้านะอาจจะอาจจะมีความชัดเจนมากขึ้น
อ่า
ครับ
นะครับก็ก็ต้องติดตามนะครับว่าคณะกรรมการชุดนี้ ท้ายที่สุดแล้วนะครับจะมีโฉมหน้าหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะได้รับความเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนและจะแก้สถานการณ์ปัญหาได้ทันท่วงทีหรือไม่
ครับ
นะครับก็ต้องติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้เวลาก็หมดแล้วนะคุณชลิตนะครับ
อ่า
ก่อนจากกันก็ขอฝากนะครับ ผู้อุปถัมภ์รายการของเราหน่อยนะครับคุณชลิตนะครับ
อ่าเชิญ
ก็คือ สลาก ออมทรัพย์นะครับธอสชุดเกล็ดดาวนะครับซึ่งเขาได้ ออกสลากนะครับโดย มีสโลแกนนะครับได้ออมได้ดอกได้ลุ้นแถมได้บุญแบบไม่รู้จบกับสลากออมทรัพย์ธอสชุดเกล็ดดาวหน่วยละ ห้าพัน บาทนะครับ เงินต้นครบดอกเบี้ยดีมีสิทธิ์ลุ้นรางวัล ทุกเดือนรวมยี่สิบสี่งวดโดยรางวัลที่หนึ่งมีมูลค่าสูงถึงหนึ่งล้านบาทรวมถึงยังมีรางวัลเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสลับเลขท้ายเมื่อฝากครบสองปีจะได้ผลตอบแทน ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเปิดจำหน่าย เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ สำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยซื้อสลากจะต้องทำการเปิดบัญชีสลากผูกกับบัญชีออมทรัพย์เพื่อลงทะเบียนที่ Mobile Application นะครับ จี เอช บี โอ ที่สาขาธนาคารอาคารสงเคราะห์ทั่วประเทศก่อนนะครับส่วนลูกค้าที่เคยซื้อสลากกับธนาคารแล้วนะครับก็สามารถซื้อผ่าน Mobile Application จี เอช บี โอ ได้เลยและที่สำคัญเงินจากการขายสลากธอสจะนำไปปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อสร้างโอกาส
อืม
ทำให้คนไทยได้มีบ้านได้ง่ายขึ้นสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์นะครับโทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับนี่เป็นโครงการดีๆจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ซึ่ง
ครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับที่อุปถัมภ์รายการของเรานะครับให้เราได้มีรายการที่จะ
อ่า ก็
นำข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆนะครับให้กับแฟนเพจของเรานะครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ ลาไปก่อนครับพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story